สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ เนื่องในโอกาสดีที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ พุทธศักราช 2566 กระผมอาจารย์อภินันท์ดำศรีใหม่จากช่อง krunan Channel ก็ขออวยพร ปีใหม่ให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ด้วยการแต่งบทกลอนดังนี้นะครับผม สวัสดีปีใหม่ 2566 ครับ สิ้นปีเก่าผ่านไปปีใหม่มา สุขทั่วหน้าร่ำรวยด้วยสุขีพละเพิ่มพูนผลล้นทวี สุขมากมีตลอดไปนิจนิรันดร์นะครับ ก็ยังมีบทกลอนอีก 2 บทนะครับนะที่อำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ชมและนักเรียนนะครับ โดยเฉพาะบทกลอนนี้ให้สำหรับนักเรียนนะครับ เป็นสคส 2566 สคสนี่นักเรียนสมัยนี้ไม่ทราบว่ายังรู้จักหรือเปล่านะครับ ย่อมาจากคำว่าส่งความสุข ให้นักเรียนทุกคนของคุณครู ขอให้หนูเรียนเก่งแลแตกฉาน ในอังกฤษช่ำชองเชี่ยวชัยชาญ วันข้างหน้าเบิกบานได้งานชัวร์ อีกหนึ่งบทกลอนนะครับผมมอบแด่ท่านผู้ชมและก็นักเรียนทุกๆคนนะครับผม สวัสดีปีใหม่ 2566 นะครับ ทุกห่างไกลหลีกหนี สุขล้นทวีพูนเพิ่ม รวยเร่งรีบร่วมเติม โชคดีเสริมสุขนิรันดร์ นะครับ ประพันธ์โดยกระผมอภินันท์ดำศรีใหม่นะครับ เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2565 วันนี้ก็ขออำนวยอวยพรนะครับนะปีใหม่ให้กับทุกท่านแค่นี้นะครับผมที่ให้การสนับสนุนช่องของครูนันตลอดปี 2565 ที่ผ่านมานะครับ ที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ จำนวนถึง 12,000 กว่าท่านนะครับนะ ขอจงประสบความโชคดีทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ